สวัสดีครับ วันนี้พบกับ realme 11x 5G นะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาเนี่ยเมื่อเดือนกันยายน 2566 นะครับ มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เปิดตัวมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ วันที่ผมสั่งซื้อเนี่ยราคาเบ็ดเสร็จรวมส่วนลดแล้วเหลือราคาเพียงแค่ 4,530 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าราคาที่ผมได้มาถูกมากนะครับ เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ สเปคที่เขาให้มาเนี่ยรุ่นนี้ต้องบอกว่าเขาเน้นมาในเรื่องของงานกล้องและงานวิดีโอเลยครับ ส่วนในเรื่องของ CPU เนี่ยถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกม ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ เล่นเกมได้ลื่นมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่วิธีการสั่งซื้อกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะได้ราคาถูกๆแบบผมนะ อาจจะสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่นที่กำลังจะมาถึงเนี่ย4 เดือน 4 นะครับ หรือทุกวันที่ 15 และทุกวันที่ 25 นะครับร้านที่ผมสั่งซื้อเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็เลยไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาที่ร้านค้าตั้งเอาไว้นะครับ วันที่ผมสั่งซื้อเนี่ยราคาเพียงแค่ 5,330 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับ ลดได้เพิ่มเติมอีก 799 บาทนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งเนี่ยฟรี 38 บาทนะครับ เท่ากับว่าราคาที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเพียงแค่ 4,530 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะไปซื้อของร้านค้า Realme โดยตรงนะครับที่เป็น Official อะไรแบบนี้ราคามันก็อาจจะสูงกว่านี้สักประมาณ 700 ถึง 1,000 บาทประมาณนี้เนาะ ราคาก็อาจจะแล้วแต่ช่วงระยะเวลาและโปรโมชั่นนะครับ สีที่มีวางจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับหรือว่าสี Purple Dawn นั่นเองนะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับหรือว่าสี Midnight Black นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับสีดำที่ผมได้มาเนี่ยด้านหลังของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ เวลาที่เราเอามือจับสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นมือมากเลย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันก็จะมีความระยิบระยับอยู่นะที่ฝาหลังของตัวเครื่องนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยต้องบอกว่าดูสวยมากทุกคน ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับจะมีวงกลมใหญ่ๆเนี่ยอยู่ด้านบนเลยนะมันจะมีลักษณะที่แบบว่า นูนขึ้นมาจากฝาหลังนะครับด้านในวงกลมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีแฟลช LED ที่วางไว้เป็นแนวนอนนะในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยมันก็จะมีความระยิบระยับด้วยนะทุกคนผมว่าการดีไซน์เนี่ยโอ้โหดูสวยเลยนะส่วนขอบของตัวเครื่องนะครับจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับแล้วก็ขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างบางมากเลยครับขอบของเขาเนี่ยบางเพียงแค่ 7.89 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัมนะอ้าวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับยังมีมาให้ใช้งานนะแล้วก็มีไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ3สล็อตเลยครับมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเนื่องจากว่ารุ่นนี้เขาเน้นมาในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มในเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันก่อนนะครับกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งาน2ตัวนะครับอาจจะไม่ได้บอกว่าครบเลนอะไรมากมายนะแต่ว่ากล้องหลักของเขาเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาสูงถึง64ล้านพิกเซลเลยนะครับกล้องของเขาเนี่ยมี AI ด้วยนะค่ารูรับแสงนะครับอยู่ที่ f 1.79 นะครับตัวนี้มีระบบซูม 2x ด้วยนะเป็นแบบ In Sensor Zoom นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไว้วางใจในเรื่องของความคมชัดได้เลยกล้องตัวที่2เนี่ยเป็นกล้อง Portrait นะครับอยู่ที่2ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่8ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.05 นะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังก็ตามนะครับใครเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลรุ่นนี้มันถ่ายได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับหรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยผิวหน้าต้องบอกเลยว่าเนียนและละมุนมากๆนะครับอ้าวเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องหน้ากันก่อนเลยครับสำหรับกล้องหน้านะครับถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยคุณสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้รูปแบบใบหน้าเนี่ยก็ปรับได้นะครับและยังมี HDR มาให้ใช้งานด้วยนะเป็นการเปิดแบบ auto นะครับส่วนโหมดรูปคนนะครับปรับค่าความเนียนของผิวได้รูปแบบใบหน้าก็ปรับได้นะครับค่า F ปรับได้ในส่วนของ HDR เนี่ยอาจไม่ได้มีมาให้ใช้งานนะในเรื่องของกล้องหน้านะครับผมแปลกใจเรื่องหนึ่งคือโทนสีโทนแสงของการถ่ายภาพทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยคือมันมีความใกล้เคียงกันมากนะทั้งที่โหมดหน้าชัดหลังเบลอไม่มี HDR นะครับส่วนการเซลฟี่ต้องบอกว่ามันถ่ายได้ชัดเจนดีมากทุกคน skin tone ของผิวค่อนข้างละมุนนะครับผิวสวยสว่างใครชอบถ่ายรูปด้วยกล้องหน้านะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับการถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะภาพชัด ไม่เบลอคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้โหมดกลางคืนในการถ่ายเลยนะส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังนะครับถือว่าตัดได้เนียนกริบเลยครับแทบจะไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนโหมด Beauty เนี่ยจะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวเท่านั้นนะรูปแบบของใบหน้าเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะครับในส่วนของ HDR นะครับตัวนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะเป็นแบบออโต้นะครับส่วนโหมดรูปคนนะครับปรับค่าความเนียนของผิวได้แต่ว่ารูปแบบของใบหน้าเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ปรับค่า F ได้ในส่วนของ HDR ไม่มีมาให้ใช้งานนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผมเทสมาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty ระยะ 1x และระยะ 2x นะครับแล้วก็จะเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอสิ่งที่แตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือระยะ 1x และ 2x เนี่ยโทนสีโทนแสงของภาพจะไม่เหมือนกันเลยนะระยะ 2x จะมีความสว่างมากกว่านะครับและยังถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยได้ดีมากๆด้วยภาพชัดไม่เบลอส่วนการเกลี่ยผิวนะครับก็เกลี่ยได้เนียนเป็นธรรมชาติเลยนะความละมุนของผิวเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับกล้องหน้าซึ่งค่า Beauty เนี่ยผมปรับระดับมาที่ 50% นะครับการตัดขอบตัดได้เนียนเลยทีเดียวครับไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารถ่ายดอกไม้เนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีครับผมใช้โหมดรูปถ่ายในการถ่ายนะบางรูปเนี่ยก็จะมีทั้งระยะ 1x 2x แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมชอบระยะ 2x มากๆเลยนะคือถ่ายได้สวยมากภาพชัดหวังผลได้เลยครับ ส่วนถ้าใครต้องการรูปภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับรุ่นนี้มีโหมด 64 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานด้วยนะต้องบอกว่าถ่ายได้ชัดมากครับสามารถซูมเพื่อดูรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยหรือจะขอบส่วนใดส่วนหนึ่งก็ยังคงคมชัดอยู่นะ มาต่อกันที่โหมดกลางคืนกันเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าถ่ายได้ชัดมากเลยนะ ถ่ายได้ดีเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยครับ โดยเฉพาะการถ่ายด้วยกล้องหน้าเนี่ยคือเราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยนะ สายเซลฟี่เนี่ยน่าจะชอบ ส่วนกล้องหลังเนี่ยผม test มาให้ดูก็จะมีทั้งระยะ 1x และ 2x นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลย ภาพชัด สีสดและสว่างมาก มาต่อกันที่วิดีโอกลางคืนเลยแล้วกันนะครับ ผม test มาให้ดูด้วยนะ เป็นกล้องหลังนะครับ อัดได้ที่ 1080p 30 frame rate นะครับ วิดีโอกลางคืนเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเกินคาดไปเยอะเลยครับส่วนวิดีโอกล้องหน้าเวลากลางคืนนะครับ ผม test มาให้ดูเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ ความคมชัดเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันอาจจะชัดไม่ได้เทียบเท่ากับเวลาที่เราถ่ายตอนกลางวันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ่ายได้ประมาณนี้ผมว่าก็พอได้อยู่นะทุกคน มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ ทุกคนเป็นการถ่ายเวลากลางวันนะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดสีสันวิดีโอสว่างสดใสดีมากทุกคน ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยวิดีโอก็ยังคมชัดอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความนิ่งวิดีโอนะครับ ถ้าเวลาที่เราเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยมันอาจจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะ ก็อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่แล้วก็แพนไปรอบๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ และกล้องหลังของเขาเนี่ยยังมีวิดีโอ beauty มาให้ใช้งานด้วยนะ อัดได้สูงสุดจะเป็น 720p 30 frame rate นะครับ ก็ถือว่าถ่ายได้ดีเลยนะ ผิวหน้ามีความเรียบเนียนดีเลยครับ ค่า beauty เนี่ยผมปรับมาที่ 50% นะ วิดีโอเนี่ยอาจจะมีความสว่างมากกว่า 1080p สักเล็กน้อยนะครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอถือว่าถ่ายได้ชัดมากเลยครับ ตอน test เนี่ยแสงในห้องนี้ถือว่าน้อยเลยนะ แต่พอเวลาที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยความคมชัดของวิดีโอถือว่าดีเลยนะครับ อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่แล้วพูดไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะถ้าคุณเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอก็มีอาการสั่นอยู่บ้างนะ นอกจากนี้แล้วนะครับวิดีโอกล้องหน้าของเขาสามารถถ่ายด้วยโหมด Beauty ได้ด้วยนะครับ แต่ความละเอียดมันจะ fix เอาไว้ที่ 720p 30 frame rate นะครับความคมชัดของวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ 1080p นะทุกคน ค่า Beauty ผมปรับมาที่ 50% นะครับถือว่าเกลี่ยผิวหน้าได้เนียนละมุนดีเลยทีเดียวครับใครเน้นถ่ายวิดีโอ beauty ด้วยกล้องหน้านะผมรับรองได้เลยว่าคุณจะต้องชอบรุ่นนี้อย่างแน่นอนครับต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันเลยก็แล้วกันนะครับถือว่าได้มาดีเลยนะถ้าเราเทียบกับเรทราคาค่าตัวนะครับชิปเซตเนี่ยเป็นชิปเซตที่รองรับสัญญาณ 5G ด้วยสำหรับ realme 11x 5G นะครับชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity นะครับ6100 ชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะครับการทำงานของ CPU เป็นแบบ 8 หัวนะครับหรือว่า 8 core นั่นเอง 2 หัวใหญ่เนี่ยได้เป็นตัว Cortex A76 เลยนะ 2 หัวนะครับและอีก 6 หัวเล็กเนี่ยเป็นตัว Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลยในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Mali G57 MC2 นะครับในส่วนของผลคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test มาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคะแนนรวมอยู่ที่ 411,928 คะแนนนะครับส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมว่ามันเล่นได้ดีเกินความคาดหมายไปเยอะเลยนะครับเกมที่ผมไป test มาเนี่ยมีทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะครับซึ่งก่อนการเล่นเกมเราสามารถเข้าไปแถบด้านข้างนะครับก็คือ Hyper Boost นั่นเองนะฮะเพื่อปรับการทำงานของ CPU และ GPU ได้ด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกก็คือโหมดใช้พลังงานต่ำนะครับโหมดที่ 2 ก็คือโหมดสมดุลโหมดที่ 3 ก็คือโหมดโปรเกมเมอร์นะครับซึ่งผมก็เลือกมาที่โหมดโปรเกมเมอร์นั่นเองนะครับเพื่อเร่งการทำงานของ CPU และ GPU แบบเต็มที่เกมแรกจะเป็นเกม PUBG นะครับซึ่งการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยผมจะปรับสุดได้ตามนี้เลยนะครับกราฟิกอยู่ที่ HD ในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับถ้าใครเลือกกราฟิกเป็นแบบสมดุลเนี่ย frame rate เลือกได้สูงสุดอยู่ที่ Ultra เลยนะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับผมว่าตัว gyroscope เนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นมากนะทุกคนมีอาการหน่วงบ้างอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าบังคับยากนะแล้วก็เล็งเป้าได้ค่อนข้างยากนะครับส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับถึงแม้ว่าจะปรับกราฟิกมาที่ HD นะแต่ผมว่ามันเล่นได้ดีมากเลยครับเล่นได้ลื่นไม่หน่วงนะยิ่งเวลาหมุนตัวเร็วๆเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่ามันลื่นมากๆส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยถือว่า touch ง่ายเลยนะครับบังคับทิศทางง่ายถ้าใครอยากจะเล่นได้แบบลื่นหัวแตกนะคุณลองปรับลดกราฟิกมาที่สมดุลได้เลยผมลองแล้วรู้สึกประทับใจมากลื่นสุดๆนะครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้เกมนี้ไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับเกมที่2เนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกทุกอย่างผมปรับสุดตามนี้เลยครับทุกคนซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับการปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้ลื่นเลยนะแอบแปลกใจมากเลยนะครับคือตัว GPU เนี่ยไม่ได้เป็นตัวแรงมากแต่เล่นเกมได้ดีมากเลยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีความเข้ากันกับซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะครับทำให้เล่นได้ค่อนข้างลื่นอาการกระตุกหรือ lag แบบหนักๆเนี่ยเท่าที่ลองเล่นมายังไม่เจอนะ feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ยังคง touch ง่ายบังคับทิศทางง่ายเหมือนเกม PUBG เลยครับสำหรับคะแนนความลื่นเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับส่วนเกม ROV เนี่ยกราฟิกต่างๆผมปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้นะซึ่งค่าต่างๆดูได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นได้โคตรจะลื่นเลยครับสาวกเกม ROV เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 57-60 เท่านั้นเองคือตอนที่ร่วงลงมาที่ 57 เนี่ยมันร่วงลงมาแค่แป๊บเดียวเองนะแล้วมันก็ดีขึ้นไปที่ 59 60 นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate แทบไม่ร่วงเลยนะอยู่ที่ 60 นิ่งๆเลยครับ feeling การ touch ของจอก็ยังคง touch ง่ายเหมือน 2 เกมที่ผ่านมานะ touch ติดมือดีมากถ้าเทียบคะแนนความลื่นนะครับเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไปที่ 9 คะแนนเลยครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรม8 กิกนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน Dynamic RAM มาให้ใช้งานด้วยนะครับไปดึงพื้นที่ของรอมมาแปลงเป็นแรมนั่นเองนะครับสามารถแปลงได้สูงสุดอยู่ที่8 กิกนะครับเท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของแรมได้สูงสุดอยู่ที่16 กิกนะครับในส่วนของรอมเนี่ยรุ่นนี้ให้มาที่128 กิกนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนของรอมเนี่ยจะเป็น UFS 2.2 อีกด้วยนะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับในส่วนของเวอร์ชัน Android ก็มาพร้อมกับ Android 13 นะครับรุ่นนี้ยังไม่ใช่ Android 14 นะแล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน 4.0 นะครับในส่วนของ Wi-Fi ก็รองรับได้ 2 ความถี่นะครับก็คือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ Wi-Fi 5.0 เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.72 นิ้วนะครับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นั่นเองนะครับดูคอนเทนต์ต้องบอกว่าดูได้ฟินมากๆภาพชัดจอคมกริบเลยครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยให้มาที่ 395 ppi นะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมากๆเลยอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้เป็นแบบ Dynamic Ultra Smooth นะครับก็คืออัตราการ refresh rate หน้าจอเนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 6 ระดับนะครับระดับสูงสุดก็คือ 120 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับส่วนแฟนๆของ Netflix นะครับคุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับค่าความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 680 nit นะครับใช้งานภายในบ้านภายในอาคารเนี่ยบอกได้เลยว่าส สบายๆนะครับในส่วนของ multi-touch เนี่ยผม test มาให้ดูด้วยนะครับก็คือสามารถสัมผัสบนหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดอยู่ที่ 10 จุดนะครับและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับรุ่นนี้มีโหมดถนอมสายตามาให้คุณใช้งานได้ด้วยนะครับซึ่งโทนสีของหน้าจอของโหมดถนอมสายตานะครับจะเป็นสีอุ่นๆส้มๆประมาณนี้เลยครับสามารถที่จะปรับความเข้มของเอฟเฟกต์ได้ตามใจเลยนะและยังสามารถปรับเป็นตัวหนังสือขาวดำเมนูต่างๆเป็นโทนขาวดำได้ด้วยนะครับส่วนการแบ่งหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้รองรับการแบ่งหน้าจอได้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนด้านบนด้านล่างเท่าๆกันก็ได้นะหรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ก็ได้นะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆพื้นหลังเป็น YouTube ในส่วนของการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้ก็ยังคงโคลนแอปได้ด้วยนะแอปไหนที่มันรองรับมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคือมันสามารถที่จะโคลนแอปที่เป็นแอปเกมได้ด้วยครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับชาร์จแบตเพียงแค่ 29 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 50% นะครับส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อยทุกคนรุ่นนี้นะครับลำโพงเนี่ยได้มาแค่ 1 ตัวนะครับจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ดีหนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่
ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับทุกคนมาดูซิว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับชิ้นที่ 2 จะเป็น USB Type C นั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตของเขาเป็นแบบ A to C นะครับชิ้นที่ 3 จะเป็นเคส TPU แบบใสนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้เลยนะอย่างน้อยๆนะครับเวลาที่เครื่องตกอะไรแบบนี้ขอบของตัวเครื่องจะได้ไม่เป็นรอยด้วยนะครับแล้วยังสามารถกันหน้าจอแตกได้ด้วยส่วนฟิล์มใสเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับ realme 11x 5G นะครับถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาแล้ว 6 เดือนนะครับแต่ด้วยราคาที่มันแบบว่าลดลงมากว่า 2,000 บาทนะครับผมว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าซื้อน่าใช้นะโดยเฉพาะใครที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่นะครับกล้องรุ่นนี้ต้องบอกว่ามันถ่ายได้ดีเทียบได้เลยกับมือถือในเรทราคาประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทเลยนะถ่ายเซลฟี่เนี่ยหน้าละมุนมากผิวสวยนะครับและถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับถ้าใครอยากจะได้ราคาถูกๆแบบผมนะครับ 1,530 บาทเนี่ยคุณอาจจะต้องสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนนะครับอย่างเช่น 4 เดือน 4 หรือทุกวันที่ 25 และทุกวันที่ 25 นะครับก่อนสั่งซื้อเนี่ยอย่าลืมไปเก็บคูปองหน้าร้านค้าและหน้าแอปด้วยนะถึงจะได้ราคาถูกๆแบบผมนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ